ไปกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาเที่ยวน้ำตกบัวตองกันนะครับ จะมีน้ำพุเจ็ดสีด้วยครับ น้ำพุเจ็ดสีก็คือจุดที่น้ำผุดออกมานะครับ แล้วก็จะไหลลงมาเป็นน้ำตกบัวตองนะครับ นี้เราก็จะเดินไปชมน้ำพุเจ็ดสีนะครับ เหนื่อยแล้วครับ ไอ้ที่เหนื่อยไม่ใช่อะไรนะ ปีนน้ำตกเหนื่อยครับ นี่ก็ถึงแล้วนะครับ น้ำพุเจ็ดสีนะครับ เราไปดูกันว่าสวยแค่ไหน
ลงแววมณีจะแสงเนี่ย
หนูเห็นสีเดียวเองไหน
<laughs>
น้ำพุเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไป
เออหนูเห็นสีเดียวเองอ่ะ
มันนี่มันมีสามสี
ฟ้าหน้าดำลงไป
หนูเห็นสามสี
ไป ไปกินข้าวเดี๋ยวปะ
กินดีกว่าใช่ไหมครับ
เอา
หาพี่โจ
โดด เฮ้ยเต่า
นี่ครับมีเต่าด้วยครับ
เห็นไหม
ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกบัวตองแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่นะครับเรามาดูนะครับ น้ำเนี่ยครับ น้ำใสนะครับ ใสเห็นตัวปลาเลยนะครับ นี่นะครับ
น่าจะมีปลานิลบ้านเรานะ ค่ะ เราจะเดินลงไปชมน้ำตกกันนะคะ ตอนกลับ นี่เห็นไหมคะ เดินขึ้นมากันได้
ตอนกลับจะขึ้นทางน้ำตกนะครับ นี่ครับ เราจะเดินลงไปค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเดินมาเกือบถึงข้างล่างแล้วนะครับ มาทั้งทีนะครับ ต้องลงไปให้ถึงข้างล่างนะครับ ตามมาตามมาเร็ว ไปให้ถึงข้างล่างเลย ตอนนี้ลงมาประมาณสัก100 เมตรแล้วนะครับ
จะไหวไหมเนี่ย
จะไหวไหม
มันแรงแล้ว
ต้องไหวต้องไหว เวลาขึ้นเราจะขึ้นตามน้ำตกนะครับ นี่นะครับ น้องคนนี้นะครับ ขึ้น 2-3 รอบแล้วนะครับ เก่งมากเลยนะครับนี่ ไปกันเลยครับ จุดเริ่มต้นนะครับ นี่นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องหาเชือกก่อนนะครับ หาเชือกนี้นะครับ มัดรองเท้าแขวนสเอวนะครับ แขวนเอวเราไป นี่ครับ เชือกนี้ นี่นะครับ ดาวเทียมของเรานะครับ นี่เลย ครับเยี่ยม เยี่ยม ไปกันเลย เรามาดูจุดนี้กันนะครับสุดยอด สวยงามนะครับ นี่เลย เอาเลยครับเราขึ้นนี้เลยครับ เรามาขึ้นกันเลย เราขึ้นไปกันเลยครับอันนี้จุดเริ่มต้นเลย ไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นนี่นะครับ เหยียบได้ครับไม่ลื่นนะครับเพราะเป็นหินปูนนะครับ เราจะขึ้นไปเลยครับ ถอดรองเท้านะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีเชือกให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย นี่นะครับเราก็ปีนขึ้นไปเลยครับ โอ้ นี่นะครับขึ้นไปเลย ขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วครับ ยังเหลืออีกนะครับ นี่นะครับทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ นะครับแล้วก็ขึ้นต่อนะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นจุดนั้นนะครับจุดนั้นมันอันตรายนะครับ ขึ้นเฉพาะจุดที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้นะครับ ไปกัน นะครับจุดนี้ไม่ต้องใช้เชือกนะครับเพราะว่ามันเป็น พื้นที่ไม่ได้ลาดชันมากนะครับ เดี๋ยวขอใช้เลนส์ไว้แล้วกันอาจจะไม่ชัดมากแต่ว่ามันก็จะเห็นมุมมองที่กว้างนะครับ นี่ไง หวังว่าเราอย่าล้มนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์เปียก นี่นะครับ ไปต่อกันเลย ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้จุดที่สูงนะครับ ตรงนี้อันตรายนะครับเจ้าหน้าที่บอกติดป้ายไว้นะครับอันตรายห้ามไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนั้นนะครับห้ามไปโดยเด็ดขาดนะครับอาจจะลื่นตกลงได้นะครับ นี่นะครับ เราขึ้นข้างบนกันดีกว่า วันนี้เรามาแบบไม่มีไกด์นะครับ ก็คือเราแยกย้ายกับไกด์เรียบร้อย นี่นะครับ นี่นะครับ ทีมงานของเรานะครับ นี่นะครับก็ นักท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับเราจะพิชิตน้ำตกบัวตองกันนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนรองเท้าเราถอดเรียบร้อยนะครับนี่
แขนไม่ได้ค่ะ
ดาวเทียมครับดาวเทียม ไปกันเลย
ไป
นี่นะครับ จุดนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันชันนะครับอันตรายแก่นักท่องเที่ยว
不要把肚子移开，
ไปเลยนักไต่ขึ้นไปเลย
手这里，手这里，手扶着，手扶着，手扶着往上爬，不害怕，不怕，对对对，就这样爬。对，好上来了，来，这边，来ค่ะเราเดินไปข้างบนกัน
นี่ครับนักปีนเป็นไงครับสนุก กี่รอบแล้วครับวันนี้
เพิ่งมารอบเดียว
รอบเดียว <laughs> ต้องลงให้ถึงต่ำสุดนะครับอีกครั้งหนึ่ง <laughs>
ลงนะ
รอดอีกชั้นหนึ่งแล้ว เป็นไงความรู้สึก
เหนื่อยค่ะแต่เย็นสบาย
เหนื่อยเย็นสบาย
แต่ดีนะไม่ลื่นนะคะบ้านเขา
ไม่ลื่นนะครับ
เดินไม่ลื่น
ไปต่อใช่ไหมเนี่ย เชือกไหมวางอยู่พื้นได้ไหม
มันมีข้างบนอยู่ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
เอาตรงนี้มันไม่ชันไง ไปเลย
ไม่ใช่เหรอ
ขอแยกทางจากเธอ
วาย
ไปเลย จะไปก็ไป เรามาแยกกันแค่นี้เถอะ ค่อยไปเจอกันข้างบน ไปถึงเชือกยกเชือกให้ดูด้วยนะ ยกเชือกให้ดูด้วย ไปแล้วนะครับไปแล้ว โอ้โหมีเชือกแล้วครับโอเค ปลอดภัย เราแยกกันแล้วนะครับ แล้วเราจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงฝั่งนี้ ขอใช้เลนส์วายแล้วกันนะครับเลนส์วายอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแต่ว่ามันเห็นมุมที่กว้างนะครับ โอเคครับ
ไม่สวยเลย โหสวยมากเลย
ตรงนี้ลื่นนิดหน่อยนะระวังด้วยนะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
จุดนั้นนะครับจุดนั้นเราไม่ไปนะครับเพราะว่า ร่องมันเล็กนะครับเราจะมาตรงน้ำตกที่ใหญ่นี้นะครับเราชอบของใหญ่นะครับ <laughs> ชอบของใหญ่ ขึ้นไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย นี่ครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เราต้องมานะครับนี่ปีนลงไปปีนขึ้นมานะครับ ก็จะมีบางจุดนะครับที่มันลื่นนะครับ ลื่นนะครับ ก็ใครที่ปีนขึ้นมาก็อย่าประมาทนะครับ ให้จับเชือกไว้นะครับ มันก็มีบางจุดนะครับที่ลื่น อาจจะลื่นไม่มากก็อันตรายนะครับ เพราะว่าอยู่บนที่สูงนะครับผมแจกรองเท้าคืน เป็นไงครับความรู้สึก
โอ้โห ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยทำอะไรที่ตื่นเต้นขนาดนี้
นี่นะครับ ก็ใครที่ชอบปีนป่ายนะครับ
โอ้โห
ก็มาได้
สนุกค่ะครั้งแรกอันนี้
ปีนป่ายแบบเย็นสบายนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็มีค่อนข้างสูงนะครับ